รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นโยบายอีกหนึ่งข้อของกระทรวงแรงงานเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมีเงินส่งเสียตัวเองเรียนครับนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดโครงการ Learn to Earn เรียนรู้สู่รายได้จบไปมีงานทำเพื่อส่งเสริมเยาวชนในระบบการศึกษาทำงานมีรายได้ระหว่างเรียนครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆยิ่งเริ่มทำงานเร็วนะครับ น้องๆก็ปรับตัวได้เร็วนะครับ ซึ่งมันแน่นอนว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีทักษะทางด้านเทคโนโลยี คือสามารถทำงานได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตกงานต่อไปในอนาคตเนี่ยอาจจะบอกว่าตกงานในไทยแต่อาจจะไปได้งานต่างประเทศก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราต้องเร่งส่งเสริมให้น้องๆมีความสามารถแล้วก็มีความพร้อมครับ
นายชันวิทย์บังออนผู้จัดการฝ่ายพัฒนาการศึกษาไมเนอร์ฟู้ดบอกว่ามีธุรกิจในเครือกว่า แปดสิบ แบรนด์ทั้งโรงแรมร้านอาหารและแฟชั่นเติมเต็มโอกาสให้น้องๆที่ขาดแคลนครับ
เนาะน้องเราหลักๆเนี่ยเราไปรับน้องๆที่ขาดแคลนโอกาส บางคนสอบติดหลายมหาลัยมากเลยแต่ไม่มีเงินเรียนต่อ เราก็เลยคิดว่าโครงการนี้ที่เราชื่อว่าปลูกต้นกล้าภายใต้โครงการสามอมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเนี่ยเป็นเป็นชื่อของไมเนอร์เองนะครับปลูกต้นกล้าเนี่ยก็คือเราอยากจะปลูกน้องๆตั้งแต่ที่จบม หกปุ๊บ มาฝึกงานทำงานร่วมกับบริษัทแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับเป็นน้องปวสจบปวสสองปีปุ๊บเราส่งต่อปริญญาตรีให้เรามีทุนปริญญาตรีต่อให้ปริญญาตรีนี้จบเร็วมากปกติปวสต่อปริญญาตรีใช้สองปีอันนี้ใช้เวลาปีหรือปีนิดนี้เองเราจบเพราะว่าเราทำหลักสูตร ควบรวมกับทางเครือราชมงคลนะครับเอาความรู้ตอนที่ฝึกงานอยู่เนี่ยไปเทียบโอนหน่วยกิตให้ทำให้จบเร็วขึ้นเป็น fast track เลยฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องที่เข้าโครงการเนี่ยความใฝ่ฝันของน้องหลายคนที่อยู่ม หกเนี่ยอยากจะมีปริญญาตรีอยู่แล้วเป็นพื้นฐานเนาะในหลายครอบครัวซึ่งอันนี้เราเติมเต็มให้น้องๆได้
มีโอกาสได้เรียนมีโอกาสได้ทำงานมีรายได้มีทักษะมีประสบการณ์ตามที่ตลาดแรงงานต้องการครับ กระทรวงแรงงานเห็นความสำคัญของแรงงานอิสระจัดการประชุมสัมมนาเชิญกลุ่มศิลปินนักร้องลูกทุ่งและเพื่อนๆสื่อมวลชนดิจิทัลทุกแขนงเข้าร่วมอบรมให้ความรู้การจะเป็นแรงงานอิสระได้นะครับก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับเชิญชวนให้ขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานอิสระ INDE-REGIS นายสมาร์ท ปัทมสุคนรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าแรงงานอิสระมีอยู่กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนหลากหลายกลุ่มอาชีพการลงทะเบียนในระบบ INDE-REGIS ก็เพื่อรวบรวมข้อมูลให้ห้าเสือกระทรวงแรงงานมีข้อมูลของแรงงานอิสระนำไปวิเคราะห์ส่งเสริมการมีงานทำการพัฒนาทักษะฝึกอาชีพการคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงานสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมรวมถึงกองทุนกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพอีกด้วยครับ
ถ้าเราไม่มีเงินทุนในการทำงานเนี่ยพอเวลาเราไปทำงาน ถึงได้ก็ได้ไม่ดี ถึงดีก็ไม่สบายใจนะครับ วันนี้เมื่อพรบนี้สำเร็จเรื่องไปด้วยดีแล้วและบังคับใช้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยในต่อไป
นายทศพลหิมพานต์นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนำสมาชิกเข้าร่วมเป็นเครือข่ายแรงงานอิสระเชิญชวนศิลปินผู้สื่อข่าวพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระร่วมลงทะเบียนในระบบ INDE-REGIS ครับ
นะครับแรงงานอิสระทุกอาชีพเลยนะครับ มาลงทะเบียนเราจะได้มีเขาเรียกว่ามีพื้นฐาน
ฐานข้อมูล
มี ฐานข้อมูล
อยู่ในระบบ
มาขึ้นทะเบียนใช่เรียนเชิญและชวนเชิญทุกคนนะครับ ทุกอาชีพนะครับ
เมื่อร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระมีผลบังคับใช้กระทรวงแรงงานก็จะมีข้อมูล Big Data เหล่านี้ครับพร้อมส่งเสริมคุ้มครองคุณภาพชีวิตให้กับแรงงานอิสระครับช่วงถามแรงตอบแรงเสาตอหม้อรถไฟฟ้าสายสีชมพูมีคราบเขม่าสีดำไหลเป็นทางหยดย้อยตามฟุตบาทคืออะไรครับดร.สามารถราชพลสิทธิ์อดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตอบคราบที่เห็นเกิดจากผงคาร์บอนที่หลุดออกมาจากแปรงถ่านของรถไฟฟ้าตัวช่วยรับไฟฟ้าให้รถไฟฟ้าวิ่งได้เริ่มสึกและมีผงดำหลุดออกมาเกิดถ่านหมดล้อฝืดขึ้นมาจะเกิดอันตรายไหมครับเจ้านายปูนปูนติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ YouTube ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน